ไหนก็ยังไงหัว
คอมันจะแข็งเก่ง มันจะยืนได้เลยยืนเอายืนเอายืน
ยืนได้อยากยืนได้เลยเอ้า อย่าจึงลืม
คือเห็นแท้
เนี่ย มันยังบ้านะ
ยังคือคักเฉยๆนะหยอกน้องเป็นแท้ดูนะเอาอีกเอาเจ๊เอาอีก เดี๋ยวไป เห็นบ่ เสียงน้องวินให้บ่ ให้กินฮอดเอ้ยลิ้นไปจัก ไป ไปลงไปเบิ่งไป อืมพี่น้องเลยเนาะ ตัดภาพมาเมื่อนี้ มาหาแม่ตุ้ยเด้อเมื่อนี้พี่น้องเลย ตั้งแต่น้องสาวน้องชายมาแต่ไทย ก็มาเยี่ยมเราเทื่อนึงแต่หลายมื้อแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวมื้อนี้เนาะ มาเยี่ยมเบิ่งเราอีกก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนสิลงไป เฮือนเฮือนใหญ่เนาะ กะแวะมาหาเราก่อนอย่าเราน้อยใจพี่น้องเอ้ยโดย สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเด้ออ่ะหันมา เอาไว้ตรงนี้นี่ หันมาก่อนไปจ้ากันอ่ะ ไอเลย อ่ะสบายดีป้าลุงกันงามๆสบายดีน้ำด่ะ โดยมาหายังมานี่ เฮ้ยว่าไปมาหาไผ มาหาตุ้ยกับไผ กับ โมเมนติมติมยังท่านได้ไปไป มาหาน้องวินสิละ นะได้ยินเสียงน้องวินให้แง่แง่อยู่ไม่ให้กินฮอดเลยเชิญจัก ไป มาไวไว อ่าไม่ตุ้ยเราเห็ดหัวว่าเจอเราเห็ดหัวอย่างเด้นะ ได้ยังฝากตุ้ยนี่เอ้า ไม่ยังนี่ โอ้ยนักนักอย่าหลอกอย่าหลอกมาแม่อยู่ไปย่างย่างย่างเออน้องวินอยู่ห่ะ วินเอ้ย อยู่บ่ ตุ้ยเอ้ย หลานมาแล้ว ลินมาแล้ว <laughs> ลินมาแล้วกินฮอดลินบ่จ้ะ กินฮอดลินบ่ตุ้ยใช่หรอ ใช่คือจะมาจ้ะ โอ้ยเชียวคนสิปักแค่ <laughs> โอ้ย เสี่ยวเพิ่นสิครับแข้งเอาแล้วเพิ่นเฮ็ดไปใกล้เพิ่นก็ได้ เกือบเนาะลินไปยัง โอ้ย อุ้มตะลำแดดน้ำกับท่านพี่น้องเลย เพิ่นลืมติ บ่ลินมันสิกลับแข้งดินบ่กินนี่ เงียบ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 เด้อบ่ ไปยัง เอาไว้เลยพี่มาดิ ใช่เด้คือสมอยอยู่แต่เก่าคือได้ยินเสียงเพิ่นเอิ้นเสะเสะ
มาพี่ดินมาดิ
ตุ้ย ใช่ตุ้ยนะ มีแต่ตุ้ยน้อยบ่มีตุ้ยใหญ่
ตุ้ยตุ้ยใหญ่บ่มี
เอ้าโอ้ยตายเกือบตกอันนี้
แพงน้องบ่
อ้าไปจับแก้มน้องเลย
แพงน้องบ่ลูก ฮะ
เนี่ยน้องเดียวบางหน้าละลิน
แพงน้องแพงน้องแพงน้องเลยจุ๊บน้องก่อน จุ๊บน้องก่อนคนแพงน้องนะ
จุ๊บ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 ไหมลูก
จุ๊บน้องไว้ลูก บ่แพงบ่บ่แพงนะให้ให้ไปก็ให้ติมเนาะ
วิน อ่าเด็ดคักแท้นี่
ให้ติม น้องไผ จุ๊บแน่สะ จุ๊บน้องมั้ย
น้องอิน
น้องอินบ่ น้องไผนี่
น้องหองลิน
ไผลูก อืมดินบ่จุ๊บดินบ่เพลงน้องก่อน
แพงน้องนะลูกแพงน้องด้วยหอมบ่ วินน้ำน้ำอะไรบ่วิน
ยังอยู่
ห่าน
ยังบ่ได้เชื่อขนาดได้จุ๊บน้องนี่
อ่าถ้าพอพี่เชยจังบ่อยากดมแน
เอ๊ะจุ๊บ่
รังจุ๊บเลือดหอมบ่
เลยสบายดีเด้
จ้าจุ๊บจ้าจ้าจุ๊บจ้าครับผม
อค่ะ จูจ้า มึงแน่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 เออเออน้องกะ
อยากอุ้มน้องก่อนไปบอกน้ำมาอิน
<laughs> จูจ้า
นุ่มใหญ่ได้วินบ่ขึ้นนุ่มใหญ่ได้วินบ่ ฮะใช้ตุ้ยไปใส่
อยากอุ้มน้อง
อยากอุ้มน้องกันนางเย็บเจ้านางเย็บเจ้า
อยากเจ้าลูก
บ่ดินถามอินอยู่ตุ้ยไปใส่หน่ะ
ตุ้ยนะเมื่ออันเพื่อนหลานชายเพื่อนพู
อืมเมื่อบ้านก่อนแล้วพี่น้องเลย
เลยมาแล้ว
พอจังสมอยอยู่เห็นแต่พ่อบอลเห็นกับข้าวแล้ว
เลย แม่มิวได้เห็ดเมื่อกี้นี่
เมื่อเบิ่งอันลานไส้ที่เราเว่าเมื่อนั้นบ่โอ้เป็นจังใด
จักคนสิเว่าคือเก่าหั่นแหละ
อืมปากได้อยู่บ่
เราบ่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 ปาก
เอาพี่น้องเลยว่าได้เยี่ยมว่าได้ไปเยี่ยมวงเพิ่นเลยได้ตั้งแต่แม่ตุ้ยเล่าให้ฟังมื้อน่ะ
เลย
บ่ดิน ว่าสิมาหาแม่ตุ้ยยันว่าแม่ตุ้ยน้อยใจแม่ตุ้ยเฮงหนีไปปะเฮาเนาะดิเนาะโอ้ยโอ้ยใหญ่กูเอื้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อหัวนายอินจับมือเลย กินกรุบกรุบลงแพงเลยเอ้าเอ้ยดุยดุยดุยวินเอ้ยกินฮอดป้าบ่วินไปเมื่อดินน้ำพี่ติมไปมื้อนี้ไป
เฮ้ย ฮ่า
เมื่อดินน้ำเอ้ยติมปะเอ้ยติมเอ้ยเซอร์ปะ
ไปบ่ นี่
เอ้ยยังเดดินพาน้องมาดินน้ำบ่
ว่าสิพาเพิ่นได้เพิ่นน่ะ
ฮะ หมอพะนะ
ว่าสิพาเพิ่นไปซักยา
เอ้าครบแล้ว
อันเลยแหละอะไรปะวันที่สามที่จริงมันน่ะ
บ่
ได้ถามไปตู้ว่าได้อยู่หรอวะ
อืมเลยไปก็ได้ติ
ลืมเบิ่งได้ลืมเบิ่งปึ๊บ
ชักจูบอีกแล้ว เอ
บอกแขกว่ามีแต่หักขาอะไรเด้อบอกแขกว่าไม่ต้องเอาไปซัก
อแย่แล้ว แย่แล้ว ว่าชักแล้วยันเป็นไข่เป็นหนาเนาะวินเนาะ
ว่าอันว่าอันโทรบอกพี่เซอร์อันเอาน้องวินไปซักยาเด้อว่ะ
ห่าน
ไปบ่
จุบโลดเจ้าห่าน
ไปบรินซักเอื้อยน้ำซักน้องน้ำ
จุบมาป้าสิจุบให้มา จุบจีบ่ เอ้ยติมกันซักเมื่อวานนี่เนาะเชยเนาะ
เนาะ ห่าน ดินเลยค่ะ
เอาวิน วินเอ
ลุกขึ้นมาเลยบ่นี่
้ยเอาหุบขึ้นมาเลยนะ
เอ้ยคือว่าเห็ดสวยใช่ป่ะ
หาลูกกับแม่อาบน้ำให้กันมานี่เลย
ฮะ
เอาหัวแล้วหัวแล้วหัวแล้ว หัวแล้วหัวแล้วหัวแล้วในน้องหัวแล้วมักพี่เชออุ้มได้นี่ มักกับพี่เชออุ้มได้
เพิ่นน่ะ อันอุ้มนิ้วไปโรงเรียน
อืม นิ้วไปโรงเรียนบ่
เด้อ
เอ้ยนิ้วไปโรงเรียนแม่ตุ้ยกับเมื่อบ้านเมื่อเยี่ยมเบิ่งหลานเล่า
ดินอยู่เลี้ยงน้องบัดนี้เด้อ
ขาเมื่อเขาจังไปเยี่ยมเบิ่งเนาะดิเนาะ
โอเคบ่
ไม่ต้องเป็นนางอ่ะ
น้องไปแล้ว
เอ้า <laughs> น้องจะเป็นหยังน้องก็มีความชุกอยู่กับเอ้ยเชอ เราอยากอยู่กับเอ้ยเชอเลย
เพิ่นบ่ได้อยากให้อุ้มได้นอนเดี๋ยวนี้นะมีแต่อยากอุ้มให้อุ้มนั่ง
เพิ่นอยากนั่งดิเออเพิ่นใหญ่เลยดิ บ่วินตัวไอ้ตุ้ยยิ้มหวานพี่เชออุ้มนี่ยิ้มหวานน้องเป็นหยังเอ่ยวะ แพงแพงแพงจุ๊บจุ๊บ จุ๊บหน่อยนึง
จอดจอดน้องหน่อยไหม
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บนี่จุ๊บนี่จุ๊บนี่จุ๊บดู
จอดน้องหน่อยไหมลูก
เอาน้องวินเมื่อนำบ่
ว้าว
เอามาให้ตุ้ยบ่ให้อาอินกิน บ่ให้กินเอามาให้ตุ้ยสิ
ให้ลูกให้ไป
ให้ตุ้ย เอออากิน
กินกัน
อากิน
เลย โดยงู
เออยันงูใหญ่
ไม่รัดนะไม่จุบอยากให้อากินน้ำเนาะ อืมเพิ่นอยากงูใหญ่เนาะ
เมียน้องก็จะไล่ปอดนิดเนอะ
เขากินอย่างน้ำนี้เฮ็ดทำปากน้ำอะไรอย่างนี้
อืมเพิ่นอยากน้ำติ
เด้
นี่เอิกเพิ่นก็เต็มอลี่อยู่พี่น้องเอ้ยคือกันได้กับไอเซ่นะ
โอเค
โอดินคักแท้ดี
ลิ้น
อย่าอย่าจกปากน้องเลยลูก
ลิ้นเอ้ยลิ้น
ไม่ยังนะคนละสีเลย ลองดูพี่น้องเลยโอ้ยสีพี่เซอร์กับสีอันน้องวิน เดียวโตกันสีเดียวกันก็พอแค่กันแน่ วินเอ้ยเอ้าปลาหัวน้องด้วยนี่ ระวังเกาะหัวน้องนะลูกนั่นจ้ะ
อะไรน่ะ
เออเพิ่นเห็นว่าน้องนี่มีนี่
ของน้องก็มีคือกันของลิ้นก็มี
อืมนี่คือกันทุจ้าเลย บ่บ่วินบ่ วินเอ้ย
พอแล้วบ่ยาแล้ว
ยาแล้วบ่เอาเพิ่นสิกินนี่จ้ะ
ยาแล้วยาแล้ว
เอาเอากิน
ยาแล้วยาแล้ว
น้องจะไปซักยาลิ้นพาน้องไปซักยาบ่ ไปซักยาบ่
น้องไปซักยาให้เด้อ เออเด้อ
มันยังสิครบลิ้นกินนี่นะ บอกอินดูมันยังสิครบกินนี่
จ้า
ก้า
จับทบดินบ่ อืม
เออไม่ใช่เด้อ
โอ้ย
ทางรถเนาะ
ขายบ่ขายเอาเงินเนาะ มา
ขายเงินมาซื้อนมจีบ่
ปั่นกันคนละกล่องเด้อ
กล่องของดินได้สิแพงกว่าของวิน
น้องตั้งน้อง
ท้องน้องเป็นยังดินนั่นน่ะ
น้องเป็นยังนี่
บ่ ท้องน้องเป็นยังดู
นั่น
วินตัวสิจุบอีดูว่าวินบ่ตัวคือบ่อาบน้ำใช่วินเดี๋ยวจุบมันบ่ได้อาบเลยนะ บ่เด้อ
ยังบ่ได้อาบน้ำเพิ่นฮะ
ไปมาดินน้ำปลาบ่
ไปบ่
มาดินน้ำตุ้ยบ่ตุ้ยนี่เจ้าบ่มื้อนี่บ่
เด้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มันตื่นแต่หึงเลยได้แม่
เห็นเลย
มาแกงกระดูกกันจนแล้วปลาเราลึงแล้วนอนเลยนะ
อืม
ตัดตัดตัดเดี๋ยวแม่
เฮ้อปัดปัดใช้ปัดปัดน่ะ บ่กินเกียหน้านี่ปัดปัดในหอยแขวเพิ่นกัดน่ะเอาแต่เหยียบเลยหอยแขวลิ้นกัดเลยนี่เนี่ย ไปเอาไปไปเอาไปน่ะมันมีน้ำนี่ออกมาน่ะแม่สิ
บ่ลูกย่างไป
วินอยากว่าวิน นี่น้ำลายปอดออกแล้วปลาลุงเอ้ยยังเป็นแต่สั่งแท้ดิ
ล่างแน่เออเออโอเคโอเค
ล่างนี่บ่ เออตุ้ยบ่อยู่เย็นจะว้อยเนาะลิ้นเนาะ มาพี่มาปาดให้มา
ถือแข่ซะไปเช็ดได้ไหมบ่เช็ดบ่
มามาปาดให้มายันลมสมินมามามา
เออเช็ดเช็ดดูละเออเช็ดเช็ด
เช็ดเอาก่อน
ระวังถึงมือเลย
โอ้ยอย่าในเบิ่ง
เอ้ยหน่อย
ไปนั่งน้ำอิ่มไป ปาดบ่ได้ปาดบ่ได้ยันยันบาดมือลูกเลย
ในมีดนะในย่านบาดมือเลยลูก
ชิมบ่กินบ่
โดย ไม่กลัวปาด
จุดเลยได้เออจุดเลยได้เอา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 
เลยเนาะ
เอาลงอ่ะ
อื
ชิมมึงดู
ม
บ่นี่เนี่ยตัวนี้มันดำแม่หมอยดูตัวนี้อ่ะมันดำตัวนี้อืมยันไม่นอน
มันมีนอนนี่นะ เนาะ
ชิมมึง
เนาะ กินดู
กินบ่ มึงชิอุ้มวินก่อน
ร้านร้านกินก่อนได้กะอากิน โอเค
ไปว่าวินมาดินมาดิวิน
ไปเอาวิน
วินเด้อมาดินบ่
มาดินกับชักยุกนวินว่าว่าสิชักหรือว่าว่ามือมือมือใด
เมื่อไรพอมาผู้พ่อพอมามาแรงบ่
นั่นแหละความคิดว่า
คุยอยู่เมื่อคืนเนี่ยจะไม่ได้ถามเพิ่นไปกินข้าวกันบ่
ความคิดว่าเป็น เดือมืออื่นบ่ว่ายันว่าเผื่อมื้อแรงให้พ่อเพิ่นซื้อหยังอันติดมาให้นะแบบซักแล้วเฮาติดโดดคือเหมือนเลย
เนาะ เออมันจะได้บ่ได้บวมบ่ได้ไข้บ่
แม่
เฮ็ดแต่ตีลงง่องเนาะ เอ้ย
คันมื้อนี้ว่าซักแล้วว่าเฮาบ่มีอันติดเลย
เอ้ยมา
ไปไป ไปไป
อืมแซ่บบ่
แซ่บบ่ลูกบ่
ไปให้ตุ้ยกินกับข้าวนำเลยเด้อ
เอาบ่ข้าวเอาบ่
ของหมูชุกเด้อ
เอาบ่ข้าว
ว่าท่านได้กินข้าวอะไรคิดว่าสิลงไปกินอ่า
เอาบ่ลูก
เอ้ยนางเราแกงหน่อไม้ไปบ่
อื ม
แกงหน่อไม้แล้วนัดกันแกงหน่อไม้มาเนี่ย
นาวินสะเทศกัน สะเทศกันนาวินเนาะ มีแต่อ้างเลยเลย
อืมมินดิ มินตุ้ยเด้ อืมมินตุ้ยเด้ดินน้องหมูอาบน้ำหอมบ่ หอมบ่
เอาน้องมอนำบ่ นี่ก็ให้น้องกิน
อ่ะกินมากินมาอ่างน้องบ่เลย
ตรงนี้ตรงนี้น้องมันก็
อ่าง
น้องกะหอน้ำมีลิ้นน้องกะ
กินได้เว้ยว่าเลย กินได้เว้ยว่าดิเลย
เฮ้ย
ให้เอ้ยให้น้องชิมนะ
น้อง น้องกะหอน้ำบ่
อ๋อดิ
เจ้าสิเมื่อน้ำเอื้อยบ่
เมื่อบ่
ฮะ
เมื่อดินอยู่พุ่นแน
ตรงนี้หัวอะไรเรื่องทางไงอย่างนี้นะมีแต่หัว
่ ปล่อยลงขีดินโดเลยนี่บ่วินเห็นเลยเด้มันเห็นคนนะ
กลางคืนมานี่กะมอดอยู่ในไฟนะมันน่ะไฟทั้งนอกซ่องเขาได้ปะ เพิ่นตื่นได้กะเห็นแม่ได้กะหัวเลย
โอ้ยจะไปสร้าง
ตื่นกลางคืนก็ไม่จีแน่
อุ้ยมือบายง่วงมือบายมือน้อง ดินมาไหวน้องไงลูกดูแล้วลูกไปล้างมือก่อนเด้อ
ไหนว่าหัว
เดี๋ยวน้องอยากกินน้ำได้
หน้าเปลี่ยนนะ
น่าเปลี่ยนไปได้เลยเปลี่ยนไปทางที่รอใครได้ดอก เฮ้ย ว่ะ
โอ้ย
งำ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 
ทางรอเลยแล้วเนาะวินเนาะ
งำงำงำ
ให้น้องมอนำบ่เอาน้องมอนำบ่
ช่างได้ดี
กินน้ำมันนะแม่
กินน้ำมันนะแม่
แต่กินน้ำมันดูดดูด ดูดเพิ่นเวลาอุ้มน้องติมนี่อุ้มไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยอุ้มน้องวินได้อยู่อุ้มน้องติมบ่ให้
เอาบ้องบ่ ซ้ำกันแล้ว
บ่ให้เลย จับกับอะไรอย่าอุ้มน้องเด้ออย่าอุ้มน้องเด้อ
เพิ่นน่ะ
อุ้มน้องติมน่ะบ่ได้
เอออันนี้นะหอยอุ้ม
อืมบ่ให้อุ้ม
หอยเจ้าอุ้ม
บ่ให้อุ้มบ่ให้แม่ซูนเลยน้องติมน่ะ
อืม
จับไปซื้อก็บ่ได้ บอกเมื่อนี่ให้แม่อุ้มน้องติมเลยเด้อ
ตรงนี้ตรงนี้
ให้แม่อุ้มน้องติมเลยเด้อ มันนี่น้ำลายเฮยนะน้ำลายเฮยนะ
น้ำลายเหย
ย่อย
ตรงนี้หัวเอื่อยตรงแรกตรงนี้พี่ยังคืออารมณ์ดีเท่มันนี่นะตรงนี้
เฮ้ยมันเถอะนี่อารมณ์ดีได้พี่เซอร์มาหาว่าเนาะ
เออ
ยอดพี่เซอร์ไม่ได้มาหาแต่โดนแต่อารมณ์ดีเลย อารมณ์ดีเลยไว้บิน
ไหนก็ในในหัว
คอมันจะแข็งเก่ง มันจะยืนนี่ยืนเอายืนเอายืน
ยืนได้อยากยืนได้เลยเอ้า อย่าจึงลืม
คือเห็นแท้
ตรงนี้ มันยังบ้านะ
มียังคือคักแท้เจอนะหยอกน้องเป็นแท้ดูเลยเอาอีกเอาเชเอาอีก เดี๋ยวมัน เอ้ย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  ใช่ เอ้า ต้องไงไปเจอหยอกอะไรเจอเจอไปเจอ
แต่ไหนมีเสื้อหยอกได้
หยอกไหมหยอกไหม
สหัวคักดิ
ใช่
ใส่
บ่ถึงเส้นเพิ่นปานใด ใช่
ยิ้มอยู่หัวอยู่หักบอลบ่มีเสียง
ยิ้มอยู่บ่บ่หัว ใช่ เอาไปเจอหยอกเลยแม่ นี่ กักได้เจอดีวะ
น่าไปกักแต่ว่าซื้อ
กักได้ดีหยอกนี่ก็เป็นแต่หยอกน้องมาเจอ
ใส่ถ่านไม่จักเจอนี่
เออใส่ถ่านได้น้องเจอใส่ถ่านเต็มได้สากแบตเต็มแล้วตัวนี้นะ แล้วเจอ
แบตสิเบิดแล้วกินนี่หางยังดินได้เชยคิดว่าเพิ่นสินอนได้แน่น่ะ
อืมแบตสิเบิดได้บ่นี่ ไม่มาจากแบตเด็ก เอ็ดได้เจอกินได้มันจะกินน้ำเด้เจ๊หยอกอีกเจ๊
เออยันแม่ ได้กินแล้วพี่เซอร์ได้อันนี้
หยอกอีกดู คิดว่าไอ้เจ๊สิหอมแก้มจัง ให้มันจะสั่งได้เจอดิ บ่เอ็นจะสั่งได้บินนี่บ่ฮะ อ้าวมันในตาไปเลยละอะไรแล่เบิ่งอยู่เลยมันอยากกินได้นี่ดิเนี่ย
น่าแนม เออเราก็ย่านว่าเราเว้ย ตรงนี้นิด
อู้มันลายไหลโจกดิ
นี่ทำไรเลย
มันลายไหลโจกอย่ามาใกล้น้องแห้งนะลูกเอ้ย
มึงแม่เอาอะไรมามัดให้เด้อ
เออเด้ เอ้า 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 ใหญ่แล้วใหญ่ทำไปเชื่อแล้วใหญ่ทันกันแล้ว คนช่วงปีกับไตรเดือนนะ ตั้งเดือนก็อิ่มบ่ลืมนะสอง
สองเดือนปลาย
สองเดือนปลาย
วันที่สิบหกนี่เด้
สองเดือนปลายก็เฝ้าใหญ่ไทวินบ่
จะปากปาก
เออเพิ่นไปล้างมือมาอุ้มน้องแล้วบัดนี้ เอ้ามัดคอไว้บัดนี้เอ้าเอ้าคอยังสั่นอยู่บัดนี้ เฮ้ย
มัดเข้าไว้เอาดิ
มัดคอไว้อือ อืม อืมอืม เอาเช็ดล้างนะลูกล้างนะเช็ดก่อนเช็ดก่อน
ไปเช็ดก่อนลูกละเช็ดเช็ดแพ้ผู้
นี่
ได้บ่ไป
ไปไปไปเช็ดแผลผู้เด้ออยากอุ้มน้องอีกเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นกินแล้วเลยเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดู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  ดูดูแม่น้องไอติมมาหาบ่าวานี่
โดย
อุ้มบ่
บ่ได้อุ้มเพิ่นนั่นว่า
เรายันเล็บเราชวกบ่
โดย
น้องวัฒนามันนั่นก็อยากอุ้มอยู่ยันเล็บเพิ่นแทงหลานเพิ่น อ้าวมาให้น้องกินได้ น้องอิ่มมาจักลูก
น้องอยากลิ้นกับพี่เซอร์
ห่างบ่อยากบ่อยากบ่อยากว่ะ บ่อยากบ่อยาก
น้องอยากลิ้นกับพี่เซอร์เนี่ยอะไรเนี่ยในหัวเลยกับพี่เซอร์น่ะ
อาจจะเอาจะเอาจะหัวเลยหัวเลย อยากอุ้มอีกเลย
อุ้มน้องบ่ได้ห่อน้ำไหนตัวอุ้ม
หามาทำ เอาหยอกก่อนหยอกก่อน หยอกอีกหยอกอีก โอ้ยจะแก้มเลยลิ้นแก้มใหญ่กว่าเชื่อลิ้น
<laughs> ข้างในดินน้ำลายเพิ่น
ระวังหัวโดนน้องนะหัวโดนน้องเลยแฉะแหง โอ้โห โมโหแล้วโมโหแล้วเอาเอาสิอุ้มมา
โมโหแล้ว
อ่ะเอานะ
เรียกแข้งดูละ
ไปทางใดทางนี้บ่ นี่บ่เอ้ยตืดตืดตืดอ่ามันจะได้หัวมาทางไอ้ยิง ตึบตึบตึบโอ้ยนอวินเลย
ชอบข่าวแข้งนะเออ
เอ้ยเชื่อมาบัดใดพอเจ็บตัวดัก
เฮ้ยคุยเลย น้องก็บ่เห็นเลย
เอ้ยจังได้ยิ้มไปเปื่อยดินคือคักแก้มันนี่ดิน คือคักแก้มันนี่ฮะ
เฮ้ฮะ
แห่เอ้ยก็แห่กินมงมงกลุ่มกลุ่มอยู่ <laughs> วินอยากกินน้ำได้นี่
เฮ้ว่าวิน
อืออืออือเอ้าแกงสั่นไปนี่เอ้า
เอ้าอึ๊บ
เอ้า บอกวินเอ้ยเฮ้เอ้ยก็หยอกน้ำบาดนี่
อึ๊บ
น้องบ่เห็นดูเลย
ไม่ไม่นี่มีแต่หลืบเก่งซับ
สิไปอย่างเดียวเลยจะหน่อยมันตุ้ยเอาแม่ได้ไหลลงลุ่มมาแล้ว
ขาป้าไว้เชื่อนี่พี่พี่หัวไปจนฮอดพี่
บอกมันลืบขึ้นลืบขึ้นบ่น่ะข้านนั้นข้านไปทางหลังขึ้นสาวาสนาเพิ่นบ่
ข้างทางหลังบ่
แม่เพิ่นว่าไหลรุดไปทางหลัง <laughs> คานบ่เจ้าคานไปทางหลังบ่ ถอยหลังบ่คานถอยหลัง
น้องอยู่ดีพ่อน่ะบ่
น้องอยู่ดีโอ
ข้านน่ะบ่น้องอยู่ดี
้ยหายเลยว่าจักได้ยังไม่ได้ไปหาเรา
เฮ้ย
โอ้ยหายแล้วลูกหายอินลูกหายอินโอ้ยฉันหายกี่ไรดิน นี่ดินดิน หายอินลูกหายอินหายอินลูก หายอินหายอินลูกเอ๊บ
อ่าอึบเอ้า
เอออ้าเอาติ่มมาเลย อุ้ยดินดินเห็นหายดิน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 
โด โดโดโด ไปหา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 มันเป็นบ่ดูว่า
โอ้เอ้ยเชยเอ้ยเชยหยอกเจ้าบ่ดูบ่
ไอ้ที่เชื่อน่ะดุบ่
อืมสัตว์เบะเลยคิดได้เลยเบะคิดได้เลยดินเนี่ย
อืมที่เชื่อมันที่เลย
น้ำหูน้ำตาข้างแน่ได้พี่น้องเลยพุ่นน่ะ เออมัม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 เอ้ยป้อนเห็นบ่
ให้กินบ่
บ่ได้เชื่อวินคือสีหุ่งบ่เชื่อคือสีมืดนะดูเนาะบ่ อืมมืดกับแพงอยู่เนาะนี่เนาะ
ไม่ร่วงเป็นนางอ่ะ
น้องให้เด้
นางอ่ะ
อันเอ้ยเชื่อเฮ็ดแห้งไปจักบ่ดูอุ้มน้องแห้งไปจัก หื ดูบ่ได้อุ้มน้องแห้งบ่
ดินเป็นย่องบ่
หรือว่าเอ้ยเชื่อจ้าเราเฮ็ดเฮ็ดผีก้อยชนะไปจักเราก็ได้ย่าน
ย่านติ
แฮ่ใช่สิเราย่านบัดนี้ พอจันน่ะไปได้ไดไปบ่อนผีก้อยได้ไดพอจันน่ะ
บ่พอจันไปใส่ดุ
ได้ครับ
เรื่องตรงก้อย
ได้ก็มีหยังนะ
ไปกับไผอะน่ะ
เรื่องตรงก้อย
มีหยังอีก
ตัวตัว
อืมมีเสือ
มีเจือ
มีเสือกับผีก้อย
อืมพอจันไปกับไผดุ
ไปกับไผไปกับไผ
ยาบุญ
กับบุญ
กับบุญโมเมนบุญนี่ได
บุญไหนลูกลุงบุญนะ
<laughs> ลุงบุญ
บ่
เหมือน
เอาเลย
ไปกับลุงบุญ เมื่อคืนนี่ก็นอนกับลุงบุญมาเมื่อคืนนี่ บ่ แม่นบ่ อาบุญน่ะนอนกับบ่เสียงบ่แม่นบ่
เลย
เป็นไปขั้นนั้นได้เนาะพี่น้องเอ้ย
แม
จากมื้อนี้ก็คือว่าพากันสิหวนกลับมาแล้วเอาหยังบ่เอาหวายมาแกงบ่เพิ่นว่า
่ อ๋อ
เอามาโดดว่าไม่ตุ้ยแล้วมักอยู่ดอก หามาโดดเนาะเชอ
กินแต่นม
ไปเปิดตู้เย็นแล้วมีบ่
เฮ็ดกุ้มเลยค่ะ ตู้เย็นแล้วนะ
มีบ่อินมีบ่สิดอกถามดูอยู่ฮะ
ตู้เย็นนะบ่มีอ่าปิดไว้กินนี่
แน่ตัวบ่ชื่อว่าไว้บัดสิมี
เราบ่ซื้อมาไว้ติ เบิดแล้วเห็นบ่เอาเอาข้าวต้มเอาข้าวต้มพี่พี่พี่
เออเอาข้าวต้มมากินเถอะ
พี่ข้าวต้มนะ ดีใจผู้น้ำคู่ผู้
สรุปในไรวินตัวสิจุบจุบมื้อนี้บ่คือถาพ่อโต
จังไรอันแล้วอ่ะ
จักแลตามใจ <laughs> ตามใจคนเจ็บไปวินวินเจ้าสิเลือกอะไรมื้อนี้หรือมื้ออื่นวิน
วินมันไม่เลือกเลยวิน
<laughs> เจ้าจะเอามากินกับยังดิน
ที่ยังแม่
กินกับข้าวบ่ลูกบ่
บ่มีข้าวจี้ ใครข้าวจี้นะ <laughs> มันมีข้าวจี้
อ่าโทษได้อ่าพี่ตู้เอากินกับข้าวเนาะลูกเนาะ
เออ
เงินจะที่น่ะ
ไอ้มันแช่มันแช่เดี๋ยวเอาลง
กินกับข้าวเนาะลูกเนาะจำข้าวเนาะ
มันมีข้าวจี้เดี๋ยวไปไปตลาดก่อนไปตลาดก่อนเนาะจัง
จำข้าวจำข้าวกินอยู่
จะไปแอบเหรอ
เออไปตลาดก่อนจังซื้อเนาะ
โดย เอาบ่กินกับข้าวบ่
อืม
กินหมกย่อยได้
กินบ่
ไม่ค่อยอยากกินไปไร เพื่อจะกินนมอันนมข้นกับขนมปังพี่น้องเลย
<laughs>
เนี่ยแม่ไปตลาดแม่ซื้อมาให้เด้อหรือแบบโทรหาพ่อจันฮัลโหลพ่อจันซื้อขนมปังมาให้ดินเด้อเด้อ
เนื้อเต่าเนี่ย
มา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 
เออหนาที่ข่าวมาลูกหลานที่ข่าวมา
เมาอยู่ย่านว่าขี้มูกย่อย
ผู้ผู้ ผู้เอาถั่วน้อยผู้หลังมาตอกพี่
อ่ะพี่พี่พี่แม่ซีเอาให้
พี่ที่ข่าวผุนถ้วยให้แม่เอาให้เด้อเด้อ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เอาถั่วน้อยนะป้า
เอออย่ามาเกาะเมื่อ
อ่าแล้วลืมอยู่ให้ใช้น้ำถุงยางเอาขึ้นมาประมาณเอาขึ้นมาหมด
เพราะว่านี่นะ เพราะว่านี่ตำหัวสีไก่ ลืมมาเกาะ
เดือมาเกาะ
โอ้มีแต่หมดจะดิน
มันเข่าเลยติ
หมดข้าวงามหมดเลยดิน
มันแข็งดิใส่ตู้เย็นมันกล้าม
แม่แม่
หมดหมด หมด หมด
ใช่นะแม่ค่ะ
อื
กินบ่ สิกินบ่บ่กินเพียเนาะ
มนะแม่
มันมีหมดเลยแม่
อามา
มันมีหมดเลยแม่อ้อหอยน้ำนองว่านี่
เอาซื้อน้ำมันป้าทั้งวัน
คือหน่อยได้จ้ะ
หมอแบงให้ป้านุชน้ำแล้วก็ไปตุ้ยแล้วต้มแล้ว
เออมาเลย
ต้มแล้วก็ย่างอีกเถอะนะ
เฮ้ย หามันมีหมดเลยลูก โอ้ยไม่ตุ้ยเห็ดนมหมดข้าวนี่เนาะ ตุ้ยเนาะ เพิ่นไม่ได้เพิ่นไม่ได้ไปห้องหมอหรือว่าอย่างอันหลานเพิ่น
บ่ได้ไปหมอนะมิแต่ว่าไปปัวทั้งนั้น
โอ้ทั้งทำทั้งอย่างไปที่บ่
เออไปทางแบบว่าเรื่อง
ทั้งหมอไปนี่บ่
เออ
เราไปเยี่ยมกันเลยจ้ะ
ตุ้ยก็มาเพิ่นแล้วนะจ๊ะ
เช้านี้บ่เราไปเมืองนอนพุ่นบ่
บ่ได้มานอนแล้วของแนวอันของบ่มีผู้นอนนำเลย
เอา เอาออกเด้อหมดเด้อเนาะมันมีสองตัวแล้วแม่จิ้มออกให้ จับมันจับมัน
อย่าจำหลายเด้อลูกเด้อมันเป็นหมูกเด้อ
เป็นขี้มูกเลย แม่คอแหบอยู่
เออเนี่ยป้าไปหมูกงึ้ง
เออจักดูแต่เนาะ
จากเลย
ตุนเนอะ
จากเบิดเนาะ
แต่ตาตุนเนอะ
โอ้ยจัดจุนเลยโอ้ยน่ะตก
และจึ้ง มาแม่ขี้เอาไงไปปะ เนี่ยวินอยากกินน้ำไอเซอร์อีกแล้ว
คือบ่เป็น
มาวินอยากกินน้ำไอเซอร์อีกแล้ว นางดง มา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  ออกให้เอา มีหมดน้อยสองตัว
แกงกระดูกได้นะหมอ
ว่าเดี๋ยวเมื่อกินแกงน้ำไหม้ไป
เอาไม่น้องได้
มามันใช้แขกกันจ้ะ
หนูก็หัวลิ้นไงน้องนะดิ
แขกบ้านสวนมันว่า อะยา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  อะยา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 
แขกอยู่บ้านสวน
วินเอ้ย อ่าเอ้ยเซก็หยอกย้ำไปอีกอ่ะย้ำไปอีก
ว้า ว้า
นางคัตตะหมอกน้ำแท้นี่ นางเรียบร้อยแท้มือนี่เอ้าบอกยาเลยนี่นางกตีตะมาด อู้
ตีจะมาบ่ได้เด้ก่อนสินางบอกมันสั่น
มันสั่น <laughs> ขาสั่นใช่ปะ เอิ้นปลาลุงกินข้าวน้ำในลูกละ
น้องปลาดงไหนล่ะกินเจ้าเด้อกินกับหยัง
กินข้าว กับหยังอันนี้นะ
กินกับนี่กินกับหยังลูกน้ำจี้
กินข้าวกับนมข้น อย่าจำหลายเด้อ ขี้มูกย่อยได้ บ่ได้ยากพี่น้องเลยกินข้าวกับนมข้นก็ได้
กินหน่อยจะจำหลายเด้อเลยเป็นหมูเอ้ยจึ้นไหน
มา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  เอ้ยซิมบัดแห้งเต็กเอ้ยซิมกินข้าวกับน้ำตาล
ฮ่า
มันได้ยากเลี้ยงลูกนี่เนาะ
เอ้ยจึ้นไหน
นวินเนาะ เอาเด้อเด้อเด้อมันย่อยใช่ข้าวย่อยใช่พอได้ลูกเอากินข้าวน้ำ
อย่าคุยหลายเด้อเด้อคุยหลายเด้อ
หมดจำน้อยนึงจำน้อยนึงไม่ต้องจำหลาย เอิ้นปลาลุงกินข้าวน้ำเน่
เออโอเค พอสั่งนะ
กินข้าวเด้อปลาลุงเด้
แซ่บบ่ลูกบ่
อมันเนี่ยวินก็อยากน้ำแล้ว
วินอยากนำ แซ่บบ่
วินเอ้ยอยากว่าอดเอาอีกเด้อวินสามสี่เดือนสามเดือน
เลย
สามเดือนจังกินเด้อ วินบอกว่าตายขลอแล้วก็อยากกินข้าวแล้ว
พอเพิ่นมาสามเดือนก็จะป้อนได้พอเพิ่นก็
<coughs> เอาก่อนเพิ่นท่านได้
นั่นแหละว่าครับบ่ได้ให้บ่ได้หยังก็บ่ฟ้าวเนาะ
<coughs> ไม่ได้ให้ไม่ได้ห้อง บางคนที่เพิ่นให้กินก่อนหกเดือนนะให้ดีได้เนาะให้แบบ
เนาะ บัดเอาข้าวใส่บัดเช้าติ
ให้ห้องท้องแตกเพราะเฮาให้กินข้าวแล้วเพิ่นเศร้าเพิ่นก็ได้ให้กินหั้นนะ
เออ
อันนี้เพิ่นไม่ได้ให้ก็ยาไปแล้ว
มันบ่คุยเพิ่นพอแขก
เนาะ โอ้ยสำนียังมาบุคุยอยู่แก้มจนโยดแล้วบางแน่
เออ พอแขกนั่นว่าแล้วพอแขกนั่นอยากกินข้าวอะไรมาเท่าไรนะ
จน ยิ้มหวานยิ้มหวานพอแกมันเดียกป้อนข้าวที่ยันหลานเพิ่นบ่ใหญ่
มีแต่อยากป้อนข้าวมันบ่ใหญ่น้ำหมู่แล้วหรอวะ
แล้วยันหลานเราอัน ใหญ่บ่ทันไถนานี่เด้ไกลสิมา
<laughs> แล่นตามก้นบ่ยิน
ลงนานี่ คนนี้แหละพี่น้องเอ้ยสิไถนาแทนพ่อแขกนี่นะ
แม่นแน่จ้ะ
เห็นบ่ลูก
เอาเด้อ
คนนี้บ่ไถนาน่ะบ่
แม่นปะ
ไถนานำพ่อแขกบ่
ตัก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 บ่ยิน
เว้ยตามหลังพ่อแขกเดือมมาเมาแด้
เอ้ ย
ใส่เสื้อหนังเพิ่นน่ะ เนื้อดินจำได้หน่อยเด้อลูกเด้อ
น่ะ
ไปเมื่อดินน้ำตุ้ยไป
ไปปะ
เฮาตามตุ้ยเมื่อไปเฮามาหาตุ้ยบ่เห็น
ดินสิมอบ่เลี้ยงน้องตี ดินเลี้ยงน้องเด้อลูกเด้อ
กินข้าวแซ่บเซย
อยู่น้ำน้องเด้อ
ชวนวินบ่ชวนวินมากินแกงไหม้น้ำเอ้ยนางเด้อ
ดินสิอยู่น้ำน้องนะลูกเนาะ
เนาะ
อยู่บ่
ดูนี่
ฮะ
อยู่น้ำอินบ่ อยู่น้ำอินเด้อจะเด้อแม่พาสาวนางเพิ่นไป อันเฮ็ดเล็บงามก่อนเด้อ บ่ไปบ่
หายบ่นี่
หายบ่ บัดพ่อไปพุ่นชวนไปใส่กับบ่ไปติดหมู่เด้มีหมู่เขาเอ้ยเบลเอ้ยเปลวเอ้ยมี่
บ่มีหมู่อยู่
มีหมู่
อยู่นอกบ่ลูกบ่
เอ้ยเยอะ ตาเถิบลงเถิบลงให้นอนโดด
นอนแล้วตื่น
นอนไปวินไปนอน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 ป้าสิปิดคลิปแล้วป้าไปใส่พี่น้องเลย อ่าให้ตาดำเพิ่นกินข้าวแล้วก่อนแล้วสิแวะเมื่อในบ้านพุ่นแหละเมื่อหาดินน้ำ ตุ้ยก่อนเบิ่งว่า หลานน่ะเป็นได้ใดเนาะยังบ่ได้ไปเยี่ยมจักเทื่อพี่น้องเลย แต่เพิ่นมาแต่ไทยแล้วก็มาแต่ห้องหมอเลยเนาะ โอ้ยนอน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 หรือว่าเจ้าสิไปพาให้ป้าพาไปจุบจุบบ่
จังว่า
ป้านี่จำมือสังหารเนาะป้านี่ เมื่อวานนี่ก็
สังหารนี่
เมื่อวานนี่ก็พาน้องไอติมไปชักจุบมาเมื่อนี้ยังสิให้ป้าพาไปชักจุบอีก
อ่ะ
เห็นว่าป้ากับจิตใจมีคือกันได้เนาะวินเนาะ ไปบ่พาพาน้องไปชักจุบบ่
ไปบ่ลูก
อย่าน้องเจ็บเด้สิดอกให้พ่อบุญจัดการนะนะสิดอกดิน
น้อง
ให้เพิ่นมาซักนี่บ่ได้บ่
อ๋ออ่ะไปเลย
เฮาต้องไปหาเพิ่นได้ติ นอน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 อาสาพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ลาเด้อเด้อมาหาแม่ตุ้ยกับบ่พ่อแม่ตุ้ย
สบายดีเด้อ
เด้อสบายดีเด้อจ้า โดยสบายดีเด้อบินเด้อนอนเด้อเด้อมาเด้อ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วปลาลุงเอ้ย